ทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ วันนี้ อยู่ในป่ามืดๆคนเดียวนะทุกคนมันก็ไม่ได้เชิงว่ามืดอะไรมากมาย แต่ก็คือแดดไม่มีนะคะเนาะวันนี้อยู่ที่ 6 องศานะคะบีจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดดำใจก็คิดถึงแต่ป่าทุกคนแต่กว่าจะเลิกงานอ่ะ มันก็มืดพอดีเนาะเราก็มาที่ป่าไม่ได้แล้วมันจะมองไม่เห็นอะไรเลย มาก่อนที่จะมืดนะคะ ดูในกล้องเหมือนสว่างใช่ไหมแต่ของจริงนี่มืดกว่าในกล้องอีกนิดนึงนะนั่นแหละ มาบีมาเจอเห็ดดำแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้บีคิดว่าจะเก็บแบบว่าให้พอหายอยากแค่นั้นเองทุกคน เพราะว่าอากาศที่ 6 องศาเนาะ 6 องศานะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ตัดขาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเก็บไปอย่างนี้เลยเนาะ มีมีดมาแต่ว่าไม่ได้ตัดนะทุกคน ดูอันนี้รอยคนตัดไปแน่ๆเนี่ยค่ะเห็นไหมมีคนมาเก็บเหมือนกัน เมื่อกี้บีขับรถผ่านมาก็จะไปจริงๆแล้วบีจะไปเก็บอีกที่ที่หนึ่งที่บีเคยไปเก็บ แต่ว่าบีเห็นรถคนฟินเขาจอดไงเห็นป้ายืนดูดบุหรี่อยู่จ้าบีก็เลยขับผ่านมาเนาะก็เลยเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้แต่คือแบบมันไม่ได้ขาใหญ่อะไรมากมายทุกคนดูเนี่ยค่ะขาเล็กก็จิ๋วเดียวเองอะดูคนตัดไปไม่เหลือเยื่อใยให้เลยดูเขาเลือกเอาจริงๆเนาะอุ้ยทุกคนขาเล็กมากอันนี้ก็ไม่ไหวค่ะปะยังกับเส้นหมี่โอ้ปะโอ้ยดูไปเจออีกกลุ่มหนึ่งอันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็ทากกินด้วย อันนี้คือดอกปกติแต่ว่าคือแบบเล็กมากดู โอ้โหแทบไม่ได้เลย ทุกคนได้แค่นี้แหละ โอ้ยน่าสงสารไปค่ะ ทุกคนบีจะบอกว่าที่ฟินแลนด์เนาะตอนนี้นะคะ ไม่เคยที่จะบอกว่าอากาศอุ่นขนาดนี้มาก่อนนี่6องศาอุ่นแล้วเหรอพี่บีใช่ค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันควรจะติดลบไปแล้วทุกคนคนฟินก็เลยแบบงงๆกับอากาศเฮ้ยมันจะร้อนหรือมันจะหนาวหรือจะอะไรกันแน่ โอ้ยแล้วจะมองเห็นไหมล่ะเนี่ย ทุกคนมันมืดนะ เดี๋ยวข้ามคลองกันจ้ะไปโอ้โห กลุ่มนี้เละเลยดูค่ะ ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย โอ้โห เละ ก็คือท่าทางจะไม่ได้ หรือเปล่า นี่นะคะโอ้ยมันขาสั้นมากเลยตรงเนี้ย สั้นๆโอ้ยสั้นขนาดนี้ก็ไม่เอาปะหนุนข้างหน้าข้างหน้า มันก็มีอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยโอ้โหดู ดูค่ะ เป็นคลิปที่แบบว่าไม่ได้โอ้โหอาหาอืออะไรเลยดู คลิปแบบเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆในมอสเขียวๆอย่างงี้ ทุกคนจะบอกว่าป่าเนี่ยที่บีเข้ามาเก็บเนี่ยมันเป็นป่าที่ไม่มีเห็ดดำเลยแต่ว่าก็ลองเข้ามาดูเนาะว่ามันจะมีหรือเปล่านะคะสรุปไม่มีเนาะเดี๋ยวบีจะไปป่าเดิมนะคะ เนาะถ้าป่าไหนไม่ใช่ป่าเห็ดดำอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีไงทุกคน แต่คือแบบป่าสวยมากเลยนะดู เห็นไหม โล่งมากแต่ว่าตอนนี้ เสียงลม แรงมาก ไปกันเถอะจ้าเมื่อวานฝนตกเนาะ วันนี้ไม่น่าจะตกตามพยากรณ์อากาศเขาบอกเนาะ ไปกันเถอะจ้า แอบหนาวนะเนี่ย มองมาไกลๆก็เลยจะพามาดูว่า มันคือเห็ดอะไร เพราะว่า มองไม่ชัดจริงๆอ๋อเห็ดหนังไก่โอ้โหทุกคนดูค่ะ มันได้ไหมล่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ ขอดูหน่อยค่ะ เฮ้ยยังได้อยู่เลยอะ เดี๋ยวขอตัดขาก่อนนะ นี่เห็ดหนังไก่ค่ะโอ้โหเป็นกลุ่มเลยนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวบีให้ดูอีกทีนึง โอ้โห ไหน เดี๋ยวนะ ถ้าเจอแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองไอ้นี่ดูก่อนโอ้โหดูค่ะ เฮ้ยได้ โอ้โหนี่ค่ะ เอาเหมือนขี้แมงวันเลยเดี๋ยวนะ ขอตัดอันนี้เลย แต่ว่ามีความแบบเย็นมาก เย็นสุดๆ โอ้โห คือแบบแล้วก็ฉ่ำน้ำฉ่ำน้ำสุดๆ นี่นะคะโอ้โหดูฉ่ำน้ำขนาดไหนทุกคนดู ฉ่ำมาก อ่ะ เดี๋ยวนี้จะขอเอาเพราะว่า ก็ยังได้อยู่ อุ้ย ยังได้อยู่แต่ก็มีแอบเปื่อยมีอะไรไป ก็พอแค่นี้แหละเพราะว่า ขูดนานไม่ได้เดี๋ยวแข็งจ้ะไปดอกที่สอง อ่ะลุกขึ้นมาเนี่ยทุกคน อุ้ยดอกนี้ไปแล้วอะไม่ได้ค่ะดอกนี้ไม่ได้ มาช้าไปหน่อยดูค่ะ น้องไม่รอเลย เห็นไหม โอ้ย เซ็ง แล้วก็นี่ โอ้โหดูค่ะ โอ้ยได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม อู้เละดูค่ะเปื่อยเลยอะโดนมือแล้วเปื่อยเลยดูค่ะ ไหม เสียดายมากเลยทุกคน โอ้ยไหนดูดอกต่อไปสิ เนี่ย ได้ไหมให้ทาย อุ้ยดูน้ำทุกคน โอ้โหเสียดายเนาะ โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะอันนี้ก็ไม่ได้เละเละ เละค่ะเดี๋ยวไปดูอีกกลุ่มนึง นู่น ทุกคนดูกลุ่มนู้นโอ้โหนู่นขาวๆ ใช่หมดเลยจ้ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เดี๋ยว นี่มันอยู่ใกล้สุดขอดูอันนี้ก่อน ดูเหมือนสภาพจะดี ใกล้ขอนไม้ได้ไหม ได้เถอะ โอ้โหดูค่ะไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ นี่ค่ะ ไป เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอยู่ใต้ โอ้โหดอกนั้นสวยมากเลยโอ้โหเห็นแค่เสี้ยวนะเนี่ยทุกคนดูเมื่อกี้เห็นเสี้ยวเดี๋ยว มีส่วนเกินหรือเปล่าขอดูก่อนไม่มี หยิบได้โอ้โห นี่จ้ะ เจอเสี้ยวก็ไม่ได้ เราต้องใส่ตาหากินช่วงนี้ ของมันหายาก <laughs> นี่มาขูดกันเลยดูดอกนี้จ้ะโอ้โห ขอตัดอย่างนี้นะ นี่ โอ้ฟิน นี่ค่ะ โอ้โหนี่ถ้ามันไม่โดนน้ำเยอะนี่ได้หมดเลยนะเนี่ยเนาะ เสียดาย นี่ค่ะ เสียดายมากแต่ก็ โอเคค่ะได้แค่นี้ นี่ค่ะ นี่ ประมาณนี้เลยมือแข็งแล้วจ้ะไป ปะเดี๋ยวเราก็จะไปกลุ่มนี่ที่บอก โอ้โห ทำไมมันเพิ่งขึ้นล่ะ ได้ไหมเนี่ยทุกคน โอ้โหดูท่ากินกินแบบไม่เหลือเยื่อใยเลยจ้าดู โอ้ยเนาะ ท่าเกาะ นี่เดี๋ยวดูฝั่งนี้ โอ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักเลยโอ้ยอันนี้จับไม่ได้เลยจ้าเปื่อย โอ้ยดอกไหนก็ไม่ได้ ช่วงนี้หากินลำบาก <laughs> หากินลำบากหน่อยนะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวดูซิอันนี้เหมือนจะโอ้ยเหมือนจะเละ ได้ไหมเนี่ยเหมือนจะได้อะ เดี๋ยว โอ้โห ขึ้นลาจ้ะ ได้น้ำมากในตรงนี้ขึ้นลา ขออภัยต้องถอนมาดูทุกคน มันเหมือนปะการังเลยเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆค่ะดู เหมือนปะการังมากเลย เหมือนดูค่ะ สวยงามไปเถอะ เป็นอากาศที่แบบว่าสดชื่นแบบบอกไม่ถูกอะทุกคน สดชื่นแบบขนลุกอะ โอ้ยไม่ไหวแล้วจ้า ไปเถอะไปเถอะ ตาลาย